รถเบนซ์เครื่องยนต์เบนซินนะครับมาพร้อมกับระบบ Plug-in Hybrid ด้วยนะครับ วิ่งโดยไฟฟ้าล้วนๆก็ได้นะครับ กับ Mercedes-Benz E350e Avantgarde นะครับผมรถคันนี้ปี 2019 นะครับ ปีใหม่แล้วก็เลขไมล์น้อยมากๆ เพียงแค่ 25,000 กิโล ตัวบอดี้รถนะครับเป็นซีดานขนาดกลางนะครับผมนั่งสบายแล้วก็นุ่มนวลทุกการเดินทางแน่นอนครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเครื่องยนต์นะครับที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับพ่วงด้วยระบบไฮบริดแล้วก็ยังมีระบบ Plug-in Hybrid ด้วยนะครับเพิ่มความประหยัดเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับและที่สำคัญยังใช้ไฟฟ้าวิ่งล้วนๆก็ได้ด้วยนะครับมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 2,000 ซีซีเทอร์โบ 211 แรงม้ารวมมอเตอร์ไฟฟ้านะครับคันนี้ 279 แรงม้านะครับใช้ Plug-in Hybrid นะครับถ้าคุณชาร์จไฟบ้านนะครับวิ่งโดยไฟฟ้าล้วนได้ 30 กิโลเมตรนะครับ โดยความเร็วสูงสุดไม่เกิน 140 กิโลเมตรนะครับ ถ้าตัวแบตเตอรี่นะครับเราใช้จนหมดนะครับ เราก็เติมน้ำมันก็ได้นะครับ ไม่ต้องรอคิวต่อชาร์จไฟนะครับ หรือว่าเราขับรถเนี่ยให้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ เพื่อจะวิ่งไฟฟ้าล้วนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ได้ถึง 3 เทคโนโลยีในรถคันเดียว และที่สำคัญนะครับ ราคาถูกมากๆ 1,390,000 บาทนะครับ ไฟหน้าเป็น LED High Performance นะครับ แล้วก็มี Daytime Running Light ในตัวโคมไฟเรียบร้อยนะครับ รุ่นนี้นะครับมาในรหัส W213 นะครับผมล้อแม็กของเขานะครับเป็นลาย Double Spoke นะครับขนาด 18 นิ้วนะครับตัวนี้เพิ่มความนุ่มนวลให้กับตัวรถและที่สำคัญนะครับเปลี่ยนยางทีก็ไม่ต้องเหนื่อยด้วยครับเพราะว่ายางไม่แพงนั่นเอง ตัวไฟท้ายก็เป็นระบบ LED นะครับแล้วก็มีลาย Diamond Cut Design ด้วยนะครับผมข้างในจะเป็นคล้ายแบบเกล็ดเพชรนั่นเองนะครับดีไซน์ไฟท้ายสวยงามนะครับกันชนด้านหลังแบบ Avantgarde ก็คล้ายๆกับตัว AMG เหมือนกันครับพร้อมปลายท่อคู่อลูมิเนียมเรียบร้อยนะครับรุ่นนี้นะครับฝาท้ายก็เป็นระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับความจุห้องสัมภาระด้านหลังนะครับสำหรับรุ่น E350e ต้องบอกเลยว่ากว้างขวางจุของได้เยอะนะครับแล้วก็เวลาเราชาร์จไฟนะครับง่ายๆเลยนะครับเสียบอะแดปเตอร์ที่บ้านเสร็จนะครับเอาหัวชาร์จมาได้เลยนะครับผมเปิดตรงนี้เสียบปุ๊บเรียบร้อยนะครับตื่นเช้ามาระบบตัดให้อัตโนมัติเราวิ่งไฟฟ้าล้วนๆก็ได้เลยนะครับเวลาถอดออกก็ง่ายๆนะครับโอเค ความหรูหราและวัสดุอุปกรณ์นะครับต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับอัปเกรดมาค่อนข้างเยอะสำหรับรุ่น Avantgarde นะครับถ้าเป็นรุ่นปี 2017-18 เนี่ยเรือนไมล์เนี่ยเขาจะเป็นเข็มวัดนะครับเป็นมาตรวัดปกติถ้ารุ่นปี 2019 มาปุ๊บเนี่ยเขาจะเปลี่ยนมาเป็นแบบ LCD เหมือนตัว AMG ตัวท็อปเลยนะครับตัวเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะภายในสีดำนะครับแล้วก็เป็น Memory Package ด้วยนะครับพอ Memory Package พ่วงปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัยที่ปรับระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับในรุ่น Avantgarde เขาใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัว คนขับนะครับก็ยังสามารถ control เบาะฝั่งซ้ายได้นะครับนี่ผมปรับปุ๊บกดปุ่มเดียว control เบาะได้เลยนะครับ ข้อดีของตัว E-Class ก็คือใหญ่แล้วก็นั่งสบายนั่นเองนะครับ จอกลางนะครับเป็นมัลติมีเดียแบบไซส์เหมือนตัว S-Class อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมี Navigation ให้เรียบร้อยนะครับ หน้าจอสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะครับ โชว์ตัวนี้ก็จะโชว์ตัวกล้องถอยหลังด้วยนี่มีเซ็นเซอร์ Parking Sensor หน้าหลังให้เรียบร้อย มีระบบ Parking Pilot ให้เรียบร้อยเลยนะครับสำหรับรุ่น Avantgarde นะครับ ไล่มาดูนะครับอุณหภูมิแอร์แยกปรับซ้ายขวานะครับผม ตรงกลางนะครับเป็นช่องสำหรับที่วางแก้วแล้วก็มี Wireless Charger ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เวลาเราจะปรับเปลี่ยนนะครับโหมดไฮบริดเนี่ยก็ใช้แค่ปุ่มปุ่มเดียวเท่านั้นเองนะครับ สั่งงานง่ายนะครับผมง่ายๆเองแล้วก็กดไปนะครับจะมีไฮบริด E Mode ก็คือใช้ไฟฟ้าล้วนนะครับ E Save ก็คือจะประหยัดน้ำมันนั่นเองนะครับม่านหลังที่เป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะครับตรงนี้คุ้มค่าคุ้มราคามาก ต้องบอกเลยคำเดียวนะครับ ไฟ Ambient Light นะครับนี่มีมาให้ 64 สีเรียบร้อยนะครับ ต้องบอกเลยครับว่ารถราคาไม่ถึงล้านห้าเนี่ย1,390,000 บาทได้ออปชั่นตามเนี่ยถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ และที่สำคัญนะครับใครที่ชอบนั่งสบายนะครับ ข้างหน้าก็สบายกว้างขวางข้างหลังก็นั่งสบายเหมือนกันนะครับ ตัวรถเนี่ยต้องบอกเลยว่านุ่มนวลนะครับ ช่วงล่างคันนี้เนี่ยเป็นช่วงล่างแบบโช้คสปริงปกติทั่วๆไปนะครับ ดูแลรักษาง่ายนั่นเองนะครับผมลองดูสังเกตได้นะครับ นั่งสบายเลยกว้างนะครับ พื้นที่legroom นี่เหลือๆเลย headroom เนี่ยเหลือประมาณเกือบฝ่ามือเลยนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นม่านนะครับ ตัวนี้เป็น manual นะครับผมดูแลรักษาง่ายมีทั้งสองฝั่งซ้ายขวา ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังมีมาให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบ USB มาให้ถึง 2 ช่องด้วยนะครับ โอเค มี ISOFIX สามารถรองรับคาร์ซีทเด็กได้นะครับ นั่งเนี่ยไม่อึดอัดแน่นอนนะครับ ตัวรถนะครับปี 2019 นะครับ เลขไมล์น้อยสุดๆ 25,000 กิโล ราคาสุดพิเศษที่เบนเคตั้งไว้นะครับเป็นแค่ 1,390,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้นะครับต้องบอกเลยว่าใครกำลังดูรถญี่ปุ่นป้ายแดงนะครับ ราคาล้านปลายๆเนี่ยลองเข้ามาดูคันนี้ก่อนนะครับ ต้องบอกเลยว่าได้ออปชั่นแบบนี้คุ้มค่าคุ้มราคา คุ้มเงินสุดๆเลยนะครับ ราคานี้นะครับบอกได้คำเดียวว่าจัดไปเลยครับ 1,390,000 บาทได้ขับ Mercedes-Benz E350e รุ่น Avantgarde นะครับรถใหม่ป้ายแดง 3 ล้านกว่าเลยนะครับ มาที่เบนเคของเรานะครับที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ